แล้วตอนนั้นเพื่อนเรา feeling อกหักจริงๆพูดตรงๆก็เพื่อนเราชอบจริงอ่ะแล้วเขามึงก็เหมือนแบบเราไปขอเขาเป็นแฟนแต่เขาบอกอ๋อเรามีแฟนแล้วอะอกหักแต่ก็ไม่ยอมปล่อยให้ไปเพราะแบบอยู่ต่อเถอะอยู่เพื่อผลประโยชน์อะไรเงี้ยอกหักแต่เพื่อนเราก็เอองั้นงั้นเราไปแล้วเราไม่เล่นกับเธอละเฮ้ยอยู่ก่อนดีเพื่องานเพื่อเงินอะไรเงี้ยมึงว่าได้ปะวะแต่ด้านฝ่ายชายพูดประโยคนั้นมากูก็เลยแบบฮะ ฮะ ดารานักร้องชายคนนั้นเนี่ยจะ request บางอย่างที่งงมากว่าแบบเออขอไม่ไม่ใช้ห้องแต่งตัวห้องเดียวกันเวทีในการขึ้นอีเวนต์เนี่ยก็ต้องขึ้นกันคนละฝั่งคือขอไม่ใกล้กันเลยแต่พอขึ้นมาหน้ากล้องหน้าเวทีปึ้งโอ้โหจิ้นฟินแบบกระจายคือแจก moment ฉ่ำๆคำพูดคำจาดูหล่อเหลาสุดๆชีเป็นคนตรงๆเอาเป็นว่าชีก็เปิดใจว่าชีก็ชอบจริงแบบคบกันไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เธอเชื่อป้าที่ peak เลยคือดารานักร้องชายคนนั้นบอกว่ามีแฟนอยู่แล้วอ่ะถ้าบอกว่ามีแฟนแล้วเนี่ยเราไม่อินละเราจิ้นต่อกับนายไม่ไหวแล้วนะงั้นเราขอจบการจิ้นเพียงเท่านี้โอเคตอนแรกก็คิดว่าแค่นี้จะจบแต่เปล่าเลยดารานักร้องชายคนนั้นกลับพูดในโทรศัพท์มาว่าเอ้าทำไมล่ะจะจบการจิ้นทำไมล่ะตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะก็ไปกันต่อดีตอนนี้เรากำลังขาขึ้นทั้งคู่เลยมันวินวินน่ะจะหยุดทำไมโอ้ ทัศนคติแบบใด
กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่ารับสงกรานต์ค่ะหลังจากที่พระเอกชื่อดังโตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์ถูกหนุ่มออกมาแชร์ว่าแอบแซบกับแฟนตัวเองนอกใจแฟนสาวอย่างณิชาณัฏฐณิชาดังวัฒนาวณิชจับได้คาหนังคาเขาเดินลงมาพร้อมกันจากคอนโดตอนตีสองมีคลิปเสียงในรถที่เผยให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่เล่าไทม์ไลน์การคบหากันจนหมดเปลือกทำสะเทือนไปทั้งวงการแถมเตรียมแฉจัดเต็มวันที่ สิบหก เมษายนก็ต้องบอกเลยค่ะว่าโตโน่ภาคินกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งและยิ่งร้อนแรงขึ้นไปอีกค่ะเมื่อเจนเจนจินดาอินฟูเล่าข่าวใน TikTok ค่ะแล้วก็ยังเป็นเพื่อนซี้เพื่อนสนิทของแพท ณปภาได้ออกมาอัดคลิปเล่านิทานที่บอกว่าเชื่อมโยงกับข่าวดังตอนนี้เรื่องของดารานักร้องชอกับนางพญาเด็กแว้นพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วดารานักร้องชายอยากจิ้นกับนางพญาเด็กแว้นทั้งที่ตอนนั้นมีแฟนอยู่แล้วแต่นางพญาเด็กแว้นไม่อินด้วยแล้วขอจบแต่ดารานักร้องชอไม่ยอมขอจิ้นต่อเพราะจุดจุดจุดทั้งนี้ค่ะเจนเจนจินดาได้เล่าค่ะว่านิทานเรื่องนี้เริ่มต้นจากความฟินเมื่อนางพญาเด็กแว้นสาวสายฮา character โกโก้ดันเคมีเข้ากันเป๊ะกับดารานักร้องชายสุดฮอตกลางรายการดังจนเกิดปรากฏการณ์คู่จิ้นสนั่นเมืองแฟนคลับเชียร์หนักมากงานคู่รุมจีบอีเวนต์แน่นเอียดพากันโกยเงินเข้ากระเป๋าแบบฉ่ำๆแต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังมีเรื่องพีคเจนจินดาแชร์ต่อค่ะว่าเรื่องมาแดงตอนที่นางพญาเด็กแว้น ดันอินจริงชอบจริงเลยลองเปิดใจคุยกับฝ่ายชายแต่กลับเจอคำตอบสุดช็อกค่ะว่าพี่มีแฟนแล้วแต่ไม่เคยเปิดตัวนะจ๊ะที่น่าสงสัยคือตอนทำงานคู่กับขอแยกห้องแต่งตัวแยกทางขึ้นเวทีแต่พออยู่หน้ากล้องเท่านั้นแหละหวานฉ่ำจิ้นกระจายเมื่อนางพญารู้ความจริงด้วยความเป็นคนตรงๆเลยขอยุติความสัมพันธ์จิ้นลวงโลกเพราะไม่อยากหลอกแฟนคลับแต่ฝ่ายชายกลับไม่ยอมอ้อนวอนขอให้จิ้นต่ออ้างเหตุผลว่ากำลังขาขึ้นวินวินทั้งคู่จะหยุดทำไมต้องการแค่กระแสและผลประโยชน์ทางธุรกิจล้วนๆทำเอาฝ่ายหญิงและเพื่อนๆที่รู้เรื่องถึงกับอึ้งในทัศนคติสุดท้ายค่ะเมื่อนางพญาเด็กแว้นยืนกรานไม่เล่นด้วยและหันไปเปิดใจคบเจ้าพ่อเด็กแว้นที่ตามจีบอย่างเปิดเผยดารานักร้องชายคนนั้นก็ออกสื่อพูดจาหล่อๆทำนองที่ว่าผมคงไม่ดีพอเขาเลยไม่เลือกผมโยนความผิดให้ฝ่ายหญิงเต็มๆผลคือทัวร์จากแฟนคลับฝ่ายชายแห่ไปลงที่นางพญาเด็กแว้นอย่างหนักทั้งที่เธอเป็นฝ่ายถูกปิดบังและขอจบเรื่องหลอกลวงนี้เองก่อนที่เจนจินดาค่ะจะทิ้งท้ายชวนคิดค่ะว่าพฤติกรรมของดาราชายคนนั้นคือการเล่นกับความรู้สึกผู้หญิงหรือไม่และถ้าวันนั้นนางพญาเด็กแว้นยอมเล่นตามเกมอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปแซ่บเบอร์นี้ชาวเน็ตชี้เป้ากันไปใหญ่แล้วค่ะ
อ่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาเล่านิทานให้ฟังสืบเนื่องมาจากว่าเห็นว่าตอนนี้เนี่ยข่าวในวงการบันเทิงมันดังมากเลยเกี่ยวกับดารานักร้องชายนอกใจแฟนนางเอกไปกิ๊กกับแฟนชาวบ้านนู่นนี่นั่นนะคะก็เลยแบบเอองั้นเรามาเล่านิทานเรื่องนี้ให้ฟังดีไหมเผื่อจะได้ข้อคิดอะไรบางอย่างเผื่อจะได้แบบว่าเฮ้ยหวนหาความเชื่อมโยงแกะเชื่อมโยงต้องเข้านู่นนี่นั่นก็คือการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะมีดาราสาวผู้มีฉายาว่านางพญาเด็กแว้นคนหนึ่งนะคะชีเนี่ยก็จะเป็นดารานักแสดงที่แบบว่าเป็นขวัญใจแบบเรียกได้ว่าเป็น Queen of ตลาดแมสเลยนะคะชีเนี่ยมี character ที่แบบว่าโจะโจะโกโกนะคะชอบขี่มอไซค์นะคะก็คือเรียกได้ว่าเป็นนางพญาเด็กแว้นตัวจริงนะคะเด็กแว้นหลายๆคนชื่นชอบชีนะคะแล้วชีก็ชอบซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วชีก็มีแฟนที่แบบว่าเป็นเด็กแว้นเยอะอ่าซึ่งด้วยความที่ชีมีตัวตนแบบนั้นนะคะคนประเภทเดียวกันธาตุเดียวกันจะดึงดูดหากันใช่ไหมณตอนนั้นเนี่ยก็เลยมีแบบว่าเจ้าพ่อนะมีเจ้าพ่อเด็กแว้นชื่อดังคนนึงก็เข้ามาขายขนมจีบมาจีบชีแต่ว่าก็เริ่มต้นสานสัมพันธ์ด้วยความเป็นเพื่อนก็คือคุยคุยกันไปก่อนยังไม่ได้อะไรใช่ไหมคะอ่ะย้อนกลับมาตอนที่นางพญาเด็กแว้นนะคะตอนนั้นเนี่ยชีก็เป็นพิธีกรรายการดังรายการหนึ่งซึ่งมีอยู่วันหนึ่งนะชีก็ได้แขกรับเชิญคนหนึ่งที่มาร่วมรายการก็คือเป็นดารานักร้องชายชื่อดังท่านนั้นแหละแล้วไม่รู้ไปทำอีท่าไหนเล่นเกมพูดคุยทำกิจกรรมอะไรไม่รู้ก็เกิด moment ฟิน moment จิ้นระหว่างชีนางพญาเด็กแว้นดาราสาวใส่แว้นคนนั้นนะคะกับดารานักร้องชายท่านนั้นมี moment จิ้นกันก็เลยเกิดกระแสคู่จิ้นเลยเอองงป้าทุกอย่างเกิดขึ้นไวมี moment แค่นิดเดียวปึ้งเกิดกระแสคู่จิ้นเลยแล้วกลายเป็นคู่จิ้นด้อมใหญ่ด้อมดังที่แบบแฟนคลับทางฝ่ายหญิงและแฟนคลับทางฝ่ายชายต่างก็แบบโอ้โหเชียร์กันหนักมากนะคะทั้งคู่เนี่ยก็คือพากันขึ้นลิฟต์อ่ะว่างั้นเหอะจากที่ดังกันอยู่แล้วพอมาจิ้นกันปั๊บก็เหมือนต่างฝ่ายต่างดังนะรับงงรับงานโกยเงินโกยอีเวนต์กันฉ่ำเลยช่วงนั้นแล้วก็ ในหลายๆงานเวลามีไปออกงานด้วยกันอย่างเงี้ยก็คือจะมีแจก moment แฟนๆแล้วก็คือแบบด้อมเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเออแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องมันก็มีมาถึงว่าด้วยความที่เอ่อชีนางพญาเด็กแว้นคนนั้นเนี่ยชีก็เป็นคนตรงๆ real ๆเนาะหน้ากล้องยังไงหลังกล้องอย่างนั้นเมื่อเบื้องหน้าชีจิ้นกับดารานักร้องชายคนนั้นแล้วชีรู้สึกชอบจริงขึ้นมาชีก็เลยมีใจให้จริงๆซึ่งมันมีอยู่วันนึงชีก็เลยตัดสินใจว่าแบบอืมหรือเราจะบอกกับเขาไปเลยตรงๆไหมว่าแบบเฮ้ยจะเอายังไงดีในเมื่อแบบความจิ้นของเราเนี่ยมันแบบเอ้ยเรามีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นจริงๆแล้วชีก็เลยอยากจะคุยกับดารานักร้องชายว่าแบบเออยังไงลองเผยใจกันดูไหมนู่นนี่นั่นแต่แปลกหากย้อนไปนิดนึงช่วงที่มีอีเวนต์คู่กันอะไรอย่างเงี้ยดารานักร้องชายคนนั้นเนี่ยจะ request บางอย่างที่งงมากว่าแบบเออขอไม่ไม่ใช้ห้องแต่งตัวห้องเดียวกันเวทีในการขึ้นอีเวนต์เนี่ยก็ต้องขึ้นกันคนละฝั่งคือขอไม่ใกล้กันเลยแต่พอขึ้นมาหน้ากล้องหน้าเวทีปึ้งโอ้โหจิ้นฟินแบบกระจายคือแจก moment ฉ่ำๆคำพูดคำจาดูหล่อเหลาสุดๆเออโอเคทีนี้เนี่ยก็มาถึงวันที่เออดาราสาวนางพญาเด็กแว้นชีไม่ไหวละชีอยากเปิดใจชีก็เลยโทรคุยซึ่งวันนั้นเนี่ยมีเพื่อนของนางพญาเด็กแว้นหลายคนอยู่ในเหตุการณ์ด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีเน็ตไอดอลเกิดใหม่ซึ่งปัจจุบันชีเป็นนักข่าวสาวชื่อดังเราได้ยินมาว่าสวยมากอ่ะชีนักข่าวสาวอยู่ในเหตุการณ์ที่นางพญาเด็กแว้นโทรหาดาราชายนักร้องคนนั้นว่าแบบเออเนี่ย เหมือนแบบเราความสัมพันธ์เรายังไงดีเนี่ยเฮ้ยตอนนี้คนเชียร์เราเยอะเลยนะเหมือนแบบชีเป็นคนตรงๆเอาเป็นว่าชีก็เปิดใจว่าชีก็ชอบจริงแบบคบกันไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เธอเชื่อป้าที่พีคเลยคือดารานักร้องชายคนนั้นบอกว่ามีแฟนอยู่แล้ว <gasps> ซึ่งเพื่อนเราก็เป็นคนดีสีสังคมนะเออชีนางพญาเด็กแว้นเพื่อนของนักข่าวสาวชื่อดังนะก็บอกว่าอุ๊ยถ้ามีแฟนแล้วอ่ะงั้นเราขอไม่ยุ่งแล้วกันนะด้วยความที่แบบอ่ะถ้าบอกว่ามีแฟนแล้วเนี่ยเราไม่อินละเราจิ้นต่อกับนายไม่ไหวแล้วนะงั้นเราขอจบการจิ้นเพียงเท่านี้โอเคตอนแรกก็คิดว่าแค่นี้จะจบแต่เปล่าเลยดารานักร้องชายคนนั้นกลับพูดในโทรศัพท์มาว่าเอ้าทำไมล่ะจะจบการจิ้นทำไมล่ะตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะก็ไปกันต่อดีตอนนี้เรากำลังขาขึ้นทั้งคู่เลย คำนี้นะชัวร์ๆเลยที่ได้ยินมัน win-win น่ะจะหยุดทำไม ซึ่งชีนางพญาเด็กแว้นและเพื่อนๆที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นทุกคนแบบ ฮะ ทัศนคติแบบใดแต่ด้วยความที่ชีนางพญาเด็กแว้นเพื่อนเราเนี่ยถึงแม้ชีจะเป็นคนตลกเฮฮาเข้าได้กับทุกคนแต่ชีเป็นคนที่ถ้าเด็ดขาดคือเด็ดขาดชีก็ใจแข็งชีก็เลยพูดไปเลยว่าไม่ถ้าเกิดมีแฟนแล้วขอไม่ไปต่อนะขอหยุดกระแสจิ้นเพียงเท่านี้เพราะเราอะไม่อยากหลอกลวงแฟนคลับเราจิ้นกันต่อไม่ลงเราแยกย้ายเถอะเออซึ่งมันก็ยังมีเสียงเงี้ยวเงี้ยวในสายมาจากดารานักร้องชายคนนั้นว่าแบบอุ๊ยขอจิ้นต่อเถอะจะหยุดทำไมเรากำลังขาขึ้นเราจะได้โกยงานโกยเงินเรากำลังมีกระแสนู่นนี่นั่นก็คือแบบเออตอนนั้นน่ะชีนางพญาเด็กแว้นชีก็เปิด speakerphone ไงเพื่อนๆทุกคนก็ได้ฟังแล้วทุกคนก็เอามือทาบอกไปพร้อมๆกันหมดเลยคืองงมากซึ่งเอาตรงๆนะในไทม์ไลน์เดียวกันเนี่ยเออเจ้าพ่อเด็กแว้นตอนนั้นที่เออเข้ามาทำความรู้จักกับนางพญาเด็กแว้นก็พยายามเที่ยวไล่เที่ยวคือนะคะถึงเช้าถึงเย็นตามจีบนู่นนี่นั่นซึ่งชีนางพญาเด็กแว้นตอนนั้นนะชีโสดนะชียังไม่ได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกับใคร ตอนแรกอะชีแบบเหมือนแบบคิดจริงชอบจริงกับดารานักร้องชายคนนั้นเพราะจากกระแสจิ้นใช่ไหมแต่พอชีรู้ทัศนคติของดารานักร้องชายคนนั้นปั๊บชีก็เลยแบบโอเคงั้นจบงั้นไม่ขอจิ้นต่อแล้วแล้วชีก็หันไปเปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทางเจ้าพ่อเด็กแว้นตอนนั้นแล้วหลังจากนั้นเพียงไม่นานอ่ะพอชีขอยุติการจิ้นกับคู่จิ้นของชีดารานักร้องชายปั๊บชีก็ไปเปิดตัวคบหากับเจ้าพ่อเด็กแว้นไปเลยซึ่งหลังจากนั้นถ้าไปย้อนฟังข่าวดูดีๆเลยแบบไม่ใช่ข่าวมันเป็นนิทานต้องไปย้อนดูตำรานิทานเอาหนังสือนิทานว่าแบบ เหมือนทางดารานักร้องชายท่านนั้นเนี่ยเขาก็ออกมาพูดเลยหล่อๆหน้าสื่อประมาณว่าแบบเหมือนแบบพูดใส่ประมาณว่าแบบผมคงไม่ดีพอสำหรับเขาเขาไม่เลือกผมกลายเป็นว่าพูดไปพูดมาเนี่ยคนที่ดูไม่ดีก็คือฝั่งชีนางพญาเด็กแว้นแล้วทัวร์ของดารานักร้องชายแฟนคลับแบบ แฟนคลับที่เป็นแบบฝั่งดารานักร้องชายก็เหมือนมาทัวร์ลงมาด่ามาว่ามาแซะ ชีนางพญาเด็กแว้นฉ่ำเลยหาว่าแบบนู่นนี่นั่นแบบเข้าใจปะทางทางที่จริงๆแล้วตัวเองอ่ะก็มีแฟนอยู่แล้วไงแต่ไม่ยอมเปิดตัวแต่ด้วยความที่ว่านางพญาเด็กแว้นอ่ะทนจิ้นกับฮีต่อไม่ไหวเพราะฮีมีแฟนแล้วแต่อยากจิ้นเพื่อเอางานเอากระแสอย่างเดียวใช่ปะพอนางพญาเด็กแว้นไม่ไหวไปเปิดตัวกับแฟนที่มีคนนึงเขาตามจีบเขาอยู่เนาะราชาเด็กแว้นก็ตามจีบเขาอยู่อีกฝั่งนึงพอไปเปิดตัวก่อนว่ามีแฟนปั๊บกลายเป็นผิดออกมาพูดหล่อๆต่อหน้าสื่อแล้วทัวร์ก็ไปลงนางพญาเด็กแว้นตอนนั้น แต่สาเหตุอะไรที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยดารานักร้องชายอ่ะฮีมีแฟนอยู่แล้วอืมฮีมีแฟนอยู่แล้วแต่ฮีก็เกิดจิ้นกับนางพญาเด็กแว้นซึ่งมันทำให้ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเกิดความรู้สึกจริงๆอันนั้นขึ้นมาแต่พอผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาเหมือนมีสามัญสำนึกเนาะพอเขาเห็นว่าเออมีแฟนมีเจ้าของแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจิ้นต่อแต่ทำไมดารานักร้องชายคนนั้นถึงอยากจิ้นต่อเพื่องานเพื่อกระแสเพื่ออะไรต่างๆนานาแล้วมันดูเหมือนเป็นการเล่นกับความรู้สึกของผู้หญิงหรือเปล่าแล้วคิดดูวันนั้นน่ะถ้าชีนางพญาเด็กแว้นน่ะชีใจอ่อนน่ะชีไม่แข็งพออ่ะชียอมที่จะจิ้นต่อไปเรื่อยๆแล้วถลำลึกมากกว่านี้ต่อไปเรื่อยๆอะไรมันจะเกิดขึ้นอันนี้แกะเชื่อมโยงให้ชาวเน็ตไปคิดกันเอาเองแล้วลองมาแบบว่าแกะเชื่อมโยงเข้าไปอีกให้เข้ากับข่าวปัจจุบันที่เป็นอยู่นะตอนนี้ ไปคิดเอง
จากประเด็นนี้ค่ะทำเอาชาวเน็ตที่ได้ฟังรู้เลยว่าเป็นใคร โดยหลายคนก็โยงไปที่แพท ณปภาและโตโน่ภาคิน ที่ในอดีตเนี่ยเคยเป็นคู่จิ้นกันไม่ว่าจะเป็นตำนานแฮชแท็กณปภาคินปะคะ ตอนนั้นเชียร์มากเลยโนแพทแต่ผู้ชายเก๊กมากสงสารแพทเลยนิทานไม่ใช่เรื่องจริงถูกต้องนางพญาเด็กแว้นโชคดีแล้วนางฉลาดส่วนคนนั้นคำพูดประดิษฐ์มากดูไม่เป็นธรรมชาติตั้งแต่กับดาราผลไม้ละรักมากอย่างนู้นอย่างนี้สงสารดาราชื่อผลไม้มากนางพญาเด็กแว้นเท่ากับแพทเจ้าพ่อเด็กแว้นเท่ากับเบนซ์ดารานักร้องชอเท่ากับโตโน่ฉันสอบผ่าน สี่จุดศูนย์ศูนย์ คือกูอินณปภาคินมากตอนนั้นช่วงที่เลิกจิ้นไปแล้วแรกๆดาราชายขึ้นคอนเสิร์ตแล้วร้องเพลงรักเอาคลิปแพทขึ้นหน้าจอแล้วพูดทำนองว่าคนนี้คือคนที่ผมคิดถึงตอนร้องเพลงจนแพทต้องพูดออกสื่อว่าอย่าทำแบบนี้แม้เราวันนี้อยู่ใช่ไหม สิบปีแก้แค้นยังไม่สาย เราได้ไม่ติดขัดเพราะอยู่ในเหตุการณ์ เรื่องนี้เชื่อนักข่าวเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นผู้จัดการเด็กแว้น ฮ่าฮ่าฮ่านอกจากนี้ค่ะเจนเจนจินดาได้ออกมาขยี้ประเด็นนี้อีกครั้งที่ช่วงหนึ่งของการไลฟ์ได้แฉแรงที่ว่า แล้วตอนนั้นเพื่อนเรา feeling อกหักจริงๆ ถ้าให้พูดถึงความรู้สึกเพื่อนเราอกหักนะ อ่ะก็พูดตรงๆก็เพื่อนเราชอบจริงล่ะ มึงก็เหมือนขอเขาเป็นแฟน แต่เขาบอกอ๋อเรามีแฟนแล้วนะ อกหักไหมล่ะ จะลองโดนเองไหมล่ะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะอกหักแต่ก็ไม่ยอมปล่อยให้ไป พอแบบอยู่ต่อเถอะ อยู่เพื่อผลประโยชน์มึงเข้าใจใช่ปะ ถ้าพูดแบบบ้านๆอกหักแต่เพื่อนเราก็งั้นไปละ เราก็ไม่เล่นกับเธอแล้วเฮ้ย อยู่กันก่อนดีเพื่องาน เพื่อเงินมึงว่าได้ปะวะ จริงๆนี่พูดตรงๆนะ ต่อให้ฝ่ายชายไม่พูด ขอว่าจิ้นกันต่อเพื่องานเพื่อเงิน ยังไงเพื่อนกูถอยอยู่แล้ว แต่ดันฝ่ายชายพูดประโยคนั้นมา แบบฮะ ไหนว่ารักแฟนคลับไง
แล้วตอนนั้นเพื่อนเรา feeling อกหักจริงๆ ถ้าจะให้พูดถึงคำว่าความรู้สึกจริงๆนะ เพื่อนเราอกหักนะอ่ะพูดตรงๆก็เพื่อนเราชอบจริงอ่ะ แล้วเขามึงก็เหมือนแบบเราไปขอเขาเป็นแฟนแต่เขาบอกอ๋อเรามีแฟนแล้วอะอะไรเงี้ยอกหักไหมล่ะ จะลองโดนเองไหมล่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอกหักแต่ก็ไม่ยอมปล่อยให้ไปเพราะแบบอยู่ต่อเถอะอยู่เพื่อผลประโยชน์อะไรเงี้ยอ่ะมึงเข้าใจใช่ป่ะถ้าพูดคำแบบบ้านๆอ่ะ อกหักแต่เพื่อนเราก็เอางั้นงั้นเราไปแล้วเราไม่เล่นกับเธอละเฮ้ยอยู่ก่อนดีเพื่องานเพื่อเงินอะไรเงี้ยมึงว่าได้ปะวะ จริงๆนี่พูดตรงนะต่อให้ฝ่ายชายไม่พูดขอว่าให้จิ้นกันต่อเพื่องานเพื่อเงินเนี่ยยังไงเพื่อนกูถอยอยู่แล้วแต่ด้านฝ่ายชายพูดประโยคนั้นมากูก็เลยแบบฮะ ฮะ ไหนว่ารักแฟนคลับนี่ ความเห็นแล้วนะ
และจากคลิปค่ะก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากเช่นกันอาทิชายชายตอนนั้นคนด่าแพทเยอะมากเพราะผู้ชายสัมภาษณ์ว่าเขาไม่เลือกผมแย่มากสงสารผู้หญิง เออทันดอมโนแพทลืมนึกถึงคู่นี้ไปเลย แต่แพทเจอพีดีแล้ว สงสารทั้งแตงโมทั้งณิชาเลยที่ต้องมาเจอผู้ชายแบบนี้เคยฟังแพทพูดว่าผู้ชายบางคนเหมือนเป็นสุภาพบุรุษ แต่ความจริงอาจไม่เป็นอย่างที่เห็น เราฟังก็นึกว่าใช่เปล่าวะ ช่วงจีนๆแล้วก็เงียบฉันคืออดีตดอมโนแพทก็อกหักเหมือนกันจ้า เราเชียร์แพทกับเบนนะช่วงนั้นทั้งๆที่มีคนเชียร์โนแพทมันรู้สึกตังงิดตังงิดก็ขอย้ำนะคะว่านี่คือคอมเมนต์ชาวเน็ตบางส่วนเท่านั้น เพราะเท่าที่อ่านเนี่ยบอกเลยค่ะว่าแรงมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมทั้งนี้เนี่ยเมื่อย้อนกลับไปค่ะคุณผู้ชมแพทณปภาเนี่ยก็เคยพูดตรงๆว่าปลื้มโตโน่ภาคินมานาน และทั้งคู่เองก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันในรายการตีสิบเดย์จนมีโมเมนต์ชวนฟิน เคมีดูเข้ากันเข้ากันได้อย่างลงตัวจนกลายเป็นกระแสคู่จิ้นโนแพทแพทโนณปภาคิน แต่ทว่าต่อมาค่ะสาวแพทเองเนี่ยกลับออกมาบอกว่าไม่ได้มีการสานต่อหรือคุยกันนอกรอบเลยจริงๆ ซึ่งในขณะนั้นค่ะแม้แพทณปภาจะออกมาบอกว่าไม่ได้สานต่อแต่อย่างใดแต่โตโน่ภาคินค่ะกับประกาศการคอนเสิร์ตหลังร้องเพลงพึงรู้หัวใจตัวเองพร้อมพูดประโยคที่ว่าแดดตีสิบก่อนที่นักร้องหนุ่มจะร้องเพลงคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ แล้วบอกว่านางเอก เอ็ม วี เพลงนี้เป็นคนที่มีความหมายสำหรับผม งานนี้ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าหนุ่มโตโน่โสดแล้ว และพร้อมที่จะศึกษาดูใจแพทณปภา ติดที่ฝ่ายหญิงเพิ่งเปิดตัวแฟนไปไม่นานค่ะ เรื่องนี้เนี่ยทำให้แพทณปภาออกมาเคลียร์ด่วนๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งเผยว่างงเหมือนกัน ไม่รู้เรื่องเลย แพทไม่ได้ดูคอนเสิร์ตแล้วก็มีคนแท็กมาเยอะมากไม่เข้าใจ อันนี้พูดจริงๆไม่เข้าใจค่ะ ก็อย่าไปตีความหมายเลย เขาอาจจะพูดลอยๆก็ได้ คือจริงๆแพทพูดหลายรอบแล้วว่าเราไม่ได้มีการคุยกันส่วนตัวเลย นับจากวันที่เราเจอกันล่าสุดจนถึงตอนนี้เป็นเดือนแล้วค่ะ ที่เราไม่เคยทักไลน์หากันหรืออะไรเลย ล่าสุดเนี่ยที่มีการคุยกันก็แค่ผ่านผู้จัดการเรื่องงานคู่ นอกนั้นเราไม่ได้คุยกับพี่โน่เลยค่ะ ตรงนั้นแพทเลยคิดว่าไม่น่าจะสื่ออะไรได้ เพราะถ้าจะสื่อต้องมีการคุยกันมาก่อน มันต้องมีการคุยส่วนตัวมาก่อนค่ะ จนมีความรู้สึกอะไรสักอย่าง จนไปพูดกลางคอนเสิร์ต สมมุติแพทมีการพูดคุยกับพี่โน่หลังไมค์แล้วอาจคุยไลน์แล้วมีความรู้สึกดีๆจากการคุยไลน์ในโทรศัพท์ อาจจะมีการพูดถึงในคอนเสิร์ต แต่ว่าจริงๆ แพทกับพี่โน่ไม่เคยมีการพูดคุยกันนอกรอบแม้แต่ครั้งเดียว เราไม่เคยหวานใส่กัน พี่โน่ไม่เคยชวนแพทไปไหนเลยค่ะ อย่าโยงว่าแพทมีตัวจริงหรืออะไรเลย เพราะมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่รู้จักพี่โน่ไม่เคยชวนแพทไปไหนหรือทักไลน์หาแพท ไม่เคยโทรหาด้วยซ้ำ สิ่งที่พี่โน่พูด แพทคิดว่าเขาพยายามพูดให้อินกับเพลงที่เขาจะร้องหรือเปล่าคะแพทไม่ค่อยซีเรียสเลยค่ะ เอาตรงๆ ช่วงนี้เนี่ยแพทพยายามไม่ค่อยแซวพี่โน่มาก แพทไม่รู้ว่าอะไรยังไง แซวเยอะไปแล้วแพทจะบอกว่าแฟนคลับเขาคิดไกลมากนะคะ พอพี่โน่พูดแบบนั้น ทุกคนก็ไปตีความหมายว่าพี่โน่คุยกับเราอยู่ ซึ่งจริงๆ มันไม่ใช่เลยค่ะ แต่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้คุยกับพี่โน่แค่ในความรู้สึกเรา หลังจากที่พูดแฟนคลับตอนนี้เนี่ยเขาก็อินมาก จนเขาเข้าใจว่าพี่โน่โสด และพร้อมเทใจมาหาเรา ซึ่งความเป็นจริงพี่โน่ไม่แม้แต่จะไลน์หาเราด้วยซ้ำซึ่งมีแต่แพทโทรไปว่าพี่โน่งานนี้พี่โน่ไม่ได้คิว ซึ่งเขาก็จะโยนไปให้คุยกับผู้จัดการแทน เราแทบไม่ได้คุยกันเลยค่ะซึ่งคนเราถ้ามีความรู้สึกดีๆ ต้องผ่านการคุยไม่ใช่ผ่านคอนเสิร์ตหรือให้แฟนคลับมาพูดกับเราเอง ซึ่งอาจเป็นไปได้ที่พูดโยงเข้าเพลงไหม เลยเอ่ยถึงนางเอก เอ็ม วี เฉยๆ เพื่อให้คนอินมากกว่า เราไม่อยากพูดมากเพราะแฟนคลับเขา sensitive มากนะคะ อย่างล่าสุดแพทแซวว่าพี่โน่จะเป็นผัวในอนาคตอันไกลถึงไกลมาก แฟนคลับคนหนึ่งก็เข้ามาตอบว่าว่าน้องแพทออกตัวแรงมากเลยนะคะ ไม่น่ารักเลย รู้ว่าพี่โน่เป็นคนดีที่ใครๆก็ต้องการ แต่ว่าน้องแพทออกตัวแรงแบบนี้มันไม่โอเคนะคะ ไม่น่ารัก แพทเลยด่ากลับไปใน ไอ จี ค่ะว่าช่วยฟังก่อน แพทพูดคำว่าอันไกลถึงไกลมาก ซึ่งแสดงว่าโอกาสยังแทบมองไม่เห็นเลยค่ะ เขาก็อ้าวเหรอคะ สงสัยพี่ฟังไม่ดี มันเป็นซะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งพอพี่โน่พูดแบบนี้ ซึ่งแพทไม่ได้ว่าพี่โน่นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่แพทพยายามไม่ค่อยแตะพี่โน่เท่าไหร่ พอเราพูดแบบนี้ก็โห แฟนคลับมีอารมณ์รุนแรงมาก ถึงขนาดเข้ามาจิ้นมโนหรืออะไรก็แล้วแต่ หรืออะไรที่เกินขอบเขตพอพี่โน่พูดไป แฟนคลับเขาก็ไปตีความว่าเรามีการคุยกันส่วนตัว หรือพี่โน่มีความคิดที่จะคุยกับเราจริงจัง ซึ่งชีวิตจริงมันไม่ใช่เลยค่ะ พี่โน่ไม่ได้คุยกับเขาเลย คือแพทเคยพูดไปใน ไอ จี ว่าถ้ามันมีปัญหาเยอะ แพทไม่พูดถึงเลยดีไหม ซึ่งแฟนคลับก็อยากให้พูดถึงกันและกัน แบบนี้เขาก็เข้าใจว่าไม่อยากให้เราเลิกเป็นเพื่อนกัน แต่เราในขอบเขตของแพท แพทไม่อยากให้แฟนคลับคิดไปไกล สุดท้ายเขาคิดไปไกล แล้วเหมือนความฝันเขาสลายแล้วเขาก็เจ็บ อยากให้อยู่ในกรอบของแพท ทุกครั้งที่แพทพูดถึงพี่โน่ แพทจะพูดในเชิงของความน่ารักของพี่โน่ แซวเขาเหมือนเพื่อน แต่ไม่อยากให้เข้าใจว่าตอนนี้พร้อมแล้วที่จะมาเทใจอะไรแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยสาวแพทเองค่ะ ก็ยังบอกในทำนองที่ว่าโตโน่เนี่ยมีความรู้สึกที่ดี แต่ไม่ใช่ในฐานะแฟน ฝากบอกอย่าทำให้แฟนคลับสับสนค่ะ โดยแพทณปภาเนี่ยบอกว่าในความเป็นจริงมันไม่ใช่เลย นักข่าวก็ถามว่าไม่อยากให้อยู่ในเกมนี้หรอ ทางแพทก็บอกว่าแพทไม่อยากใช้คำว่าเกมไง พี่โน่อาจจะมีความรู้สึกดีๆให้เรา แต่มันไม่ใช่คำว่าแฟนไงคะ มันเป็นคำว่าเพื่อน ซึ่งตรงนี้แพทอยากจะบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกัน พี่โน่ออกตัวก่อนเลย ขึ้นแฮชแท็กก่อนเลยว่าจะเป็นได้แค่เพื่อนที่ดีต่อกัน ซึ่งก็ไม่ใช่แพทที่ขึ้นแฮชแท็ก และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่พี่โน่ไม่ได้บอกแพทว่าเขามีคนคุยเราก็โอเคทุกอย่าง แต่เราคุยกันน้อยมากจริงๆค่ะ จนวันนั้นเขายืนยันในรายการตีสิบว่าเป็นได้แค่นี้ เขาก็ไม่ได้ติดต่อแพทไม่เคยคุยไลน์หาอีกเลย แม้จะเป็นเรื่องงานก็เหอะ ส่วนใหญ่เป็นผู้จัดการโทร มันเลยกลายเป็นแฟนคลับสับสนส่วนหนึ่ง แพทก็รู้สึกว่าในเมื่อเราเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรก เราอย่าหาทำให้แฟนคลับสับสนดีกว่าค่ะ เพราะหลังจากที่พี่โน่ประกาศตั้งแต่แฮชแท็กทุกคนก็เข้าใจไปในทางเดียวกัน ตัวแพทด้วยก็เช่นกันว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หลังจากวันนั้นจนมาถึงวันที่ออกรายการพี่โน่ก็เคลียร์กับแพทครั้งสุดท้ายว่า เราเป็นเพื่อนกันเพราะเขามีคนที่คุยอยู่แล้ว เขาไม่พร้อมคุยกับแพทและแพทไม่ต้องรอพี่เพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าจะหยุดคุยกับคนของพี่เมื่อไหร่ ก็เรียกว่าตัดขาดค่ะเขาไม่ได้ทักมาหาเราเลย เราก็ไม่ได้ทักหาเขาอยู่แล้วเราจบไปแล้ว หลายๆคนก็บอกว่าเพราะพี่โน่พูดแบบนั้นเป็นเพราะแพทมีตัวจริงอยู่แล้วใช่ไหมพี่โน่กำลังจะเทใจให้กลับกลายเป็นต้องชะงัก เนี่ยเขาบอกผ่านเพลงคิดถึงฉันไหมเลยนะ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ไงคะ เพราะเราคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ต้องรอ เพราะไม่รู้ว่าเขาเคลียร์ตัวเองจบเมื่อไหร่ เขาไม่รู้อะไรเลย เพราะฉะนั้นแพทก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องรออะไรที่มันไม่แน่นอนค่ะซึ่งนักข่าวก็มีการถามเขาว่าที่แพทเนี่ยไม่คุยกับโตโน่เป็นเพราะว่าทำเพราะเบนไหมทางสาวแพทเองก็บอกว่าไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวเลย เพียงแต่ว่าตอนนี้ทุกคนไปตีความไกลมาก เหมือนพอพี่โน่ทำแบบนี้ทุกคนก็แบบพี่โน่พร้อมแล้วไงแพทบอกผ่านทุกคอนเสิร์ตเลยนะ แต่อยากให้มองมุมกลับกันว่าชีวิตจริงมันไม่มีแบบนั้นเลย มันไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยนะคะพี่โน่ไม่เคยทักหาแพทตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ไม่เคยทักหาแพทก่อนเลยนะคะ ถามว่าอวสานคู่จิ้นไหมทางแพทเองก็บอกว่าจริงๆแพทบอกเสมอว่าอยากให้แฟนคลับเข้าใจเราทั้งสองคนอยากให้รักเราที่เป็นตัวเรามันบังคับกันไม่ได้ค่ะขนาดพ่อแม่ยังบังคับไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่แพทกับพี่โน่เป็นอยู่มันน่ารักมากดีอยู่แล้วค่ะตัวพี่โน่เองเขาก็สบายใจกับสิ่งที่เขาเป็นอยากบังคับให้พี่โน่มาชอบเราทั้งที่มันไม่ใช่อยากให้เราสองคนมาเป็นแฟนกันเพราะทุกคนอยากเห็นแต่ว่าในชีวิตจริงอย่างที่บอกมันไม่ใช่ค่ะเราเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆคำว่าเพื่อนนานกว่าคำว่าแฟนเยอะพี่โน่พูดมาคำหนึ่งซึ่งแพทก็เห็นด้วยมากๆว่าถ้าวันนี้เราคบกันแพทลองคิดนะถ้าเกิดมีปัญหาซึ่งที่ผ่านมาแล้วสุดท้ายเราหักกันขาดกันแต่ถ้าวันนี้เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคำว่าขาดหรือหักกันจะไม่เกิดขึ้นนะแพทไม่ต้องขวนขวายนะที่จะมาเป็นแฟนกับพี่เพราะพี่บอกว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมันก็ดีอยู่แล้วนี่คือสิ่งที่พี่โน่พูดกับแพทค่ะ ก่อนที่เรื่องนี้ค่ะต่อมาเนี่ยโตโน่ได้ออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะว่าผมกับแพทเป็นเพื่อนกันมิตรภาพมันเป็นแบบนี้สวยงามที่สุดพอพูดเยอะก็เป็นประเด็นเยอะแยะผมผิดเองที่ผมพูดต่อไปนี้จะระวังคำพูดมากขึ้นถ้าคำพูดที่ทำให้แฟนๆเสียใจก็จะไม่พูดทุกคนรู้อยู่ในเหตุการณ์เขาก็สนุกมันก็มีทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจบางคนก็รู้ว่าเราแค่ entertain ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเข้าใจเขาไม่ได้อยากให้เราเป็นแฟนกันแต่ข่าวที่มาด่ากันเขากำลังเข้าใจผิดแฟนคลับทุกคนไม่ได้งี่เง่ารู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่ได้มาจริงจังเมื่อถูกถามว่าหยุดความสัมพันธ์ปิดตำนาน แฮชแท็ก โนแพท แล้วหรือเปล่าทางโตโน่เองก็บอกว่าผมไม่เคยพูดว่าปิดตำนานอะไรเลยแพทก็ไม่เคยพูดแต่ข่าวลงว่าปิดตำนานถ้าข่าวลงปิดตำนานเขายังรักกันอยู่ตำนานก็ไม่ปิดหรอกครับเรามีมิตรภาพที่ดีตั้งแต่แรกเราไม่อยากพูดถึงอีกเพราะอยากให้เรื่องสงบผมไม่ได้โกรธใครแต่มันจำเป็นต้องอธิบายความสัมพันธ์ยังเป็นเพื่อนหวังดีต่อกันตลอดเราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้มิตรภาพของเรายังมีอยู่แพทเขารับผิดชอบตัวเองได้ดีอยู่แล้วเชื่อว่าทุกวันนี้เขาก็มีความสุขการที่เราไม่ได้คุยกันไม่ได้โทรหาเพราะว่าเป็นแบบนี้มันสวยงามอยู่แล้วกระแสจะเป็นยังไงเราก็ยังเหมือนเดิมจนต่อมาค่ะในปี หกสิบ เนี่ยโตโน่ภาคินและแพทณปภาก็ได้โคจรมาเจอกันอีกครั้งในรายการตีสิบรายการที่เป็นจุดเริ่มต้นการจิ้นกันของพวกเขาทั้งสองคนก่อนที่สาวแพทเองค่ะจะออกมาประกาศปิดฉากคู่จิ้นและเปิดตัวคบกับเบนเรซซิ่งซึ่งในเวลานั้นโตโน่ค่ะได้ไปเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการตีสิบส่วนแพทนั้นมาเป็นพิธีกรคู่กับทางคุณวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศแถมตอนซ้อมร้องเพลงเนี่ยโตโน่ก็เลือกเพลงแพ้ทางขึ้นมาร้องซึ่งแฟนๆณปภาคินคงจำเพลงนี้กันได้ดีค่ะนอกจากนี้เนี่ยในช่วงมีนาคมปี หกหก ค่ะแพทณปภาได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งกับทางรายการแย่งซีนช่องแปดว่าเคยถูกโตโน่ปฏิเสธรักเป็นได้แค่พี่น้องโดยเจ้าตัวบอกว่าคอนเทนต์ทั้งหมดค่ะพี่โตโน่เนี่ยขออนุญาตนะคะตอนนั้นจิ้นเพราะว่าไปออกรายการด้วยกันและแพทชอบเขาจริงๆก็ไปแซวอะไรแบบนี้กลายเป็นคนก็จิ้นไป แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ก็มีการคุยกันหลังไมค์ว่าเป็นพี่น้องกันดีกว่า คุยกันอย่างไรถึงมีข้อความว่าเป็นพี่น้องกันดีกว่า ทางแพทเองก็บอกว่าฉันก็คือโทรไปเลย ฉันเป็นแบบอย่างนี้ตกลงเราจะอะไรอย่างไร เขาก็บอกเป็นพี่น้องกันดีกว่า ตรงมาก ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องในอดีตที่ผ่านมาแล้ว ส่วนหนุ่มโตโน่ได้ยินแบบนี้ จะออกมาโต้กลับยังไงบ้างก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ยังไงก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินกันนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ